ครับผมชื่อธนทรเกียรติคีรีนะครับชื่อเล่นชื่อปื้มตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะ BBA จุฬาปีที่1ครับ ก็คือตอนแรกใช่ไหมครับก็คือลองอ่านเองทำข้อสอบเก่าแบบ Panda อะไรอย่างนี้แล้วก็พวก Khan Academy แต่ว่าพอทำมันก็ทำไปสักพักคะแนนก็ยังไม่ขึ้นครับก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องหาที่เรียนแล้วตอนก่อนที่จะเรียนกับครูฮ้วงก็คือ 1,270 ครับ แก้จุดอ่อนเรื่องแบบมีวินัยก็คือเหมือนผมก็ต้องทำแบบการบ้านส่งทุกวันได้ทักษะการอ่าน passage ยาวๆอ่าน passage ยาวๆได้แบบเมื่อก่อนจะแบบตื้อแล้วแบบอ่านอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับ ก็ได้ใช้พวก reading อะครับเพราะว่าเหมือนเรียน BBA ก็อ่าน text เยอะนะครับถ้าเกิดผมไม่ได้เรียนครูฮ้วงผมก็คงอ่าน ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันเยอะจริงๆ ถ้าน้องๆคนไหนอยาก up score SAT แล้วก็แบบ อยากได้ที่ปรึกษาดีๆผมว่า SATCAMPUS เป็นที่ดีที่หนึ่งเลยครับขอบคุณครูฮ้วงมากๆเลยนะครับที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้จากเด็กที่แบบอ่าน passage ไม่รู้เรื่องเลยจนวันนี้ผมก็รู้เรื่องเยอะขึ้นมากครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ถ้าเรื่อง SAT ถามครูฮ้วง